บ่เอาเปลือกออกติ
เร็ว
อ้อติดคอตายว่ะ
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านกับครัวมื้อนี้สิพามากินยำกั้งดองนี่ราดน้ำยำกำลังราดน้ำยำไปบัดนี้เนี่ยมาก่อนพี่น้องกั้งเออเตอผักแช่น้ำแข็งไผเคยกินอยู่บ่พี่น้องบ่เคยลองเด้อกรอบกรอบผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านแหน่เด้อพี่น้องเพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะไปพี่น้องไปกินนำกันเฮาบัดนี้ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับพ่อบ้านกับครัวนี่สิพามากินยำกั้งดองนี่พี่น้องกั้งนี่ตัวบักใหญ่กินกับผักสดเนาะอันนี้ผักเฮาแช่น้ำแข็งนี่เด้อแล้วก็ผักเฮาเนาะหลายอย่างเลยมามาลงมือกันสิได้แต่ยิ้มกว่านั่นเอิ้นกินยิ้มยิ้มอยู่ผู้สาวนี่เว้ยอ่ะนี่พี่น้องนี่กั้งนี่นี่นี่กั้งกั้งห่อกับผัก
บ่เอาเปลือกออกติ
เร็ว
อ้อ
ยาก
ทั้งก้นมันนี่
เออนี่นี่แหละกินได้นี่
ติดคอตายว่ะ
อืมอืมเอาออกก็ได้เอาอ่ะน้องมาอืมอืม
ใส่มือเลยข่อยบ่ถนัด
อืมแซ่บไปหน่อย
ลอกใส่กลางมันออกก่อน มันก็สิเหลือประมาณนี้เลยข่อยบ่กินแบบพ่อบ้านดอก
อืมผักแช่น้ำแข็งนี่เย็นครับอืมอืมน้องอืมเจอลูกโดดนะป้าเจ้าโลดบัดอืมอืมอืม
เอิ้นหาเหียนอีกนะแม่
อืมอืม
ทุบหลัง เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้
เจอลูกโดดสะเลยบัดเอ้ย
คอยแท้คอยแล้วคอยแท้คอยเล่มเด้อทางนี้
อืมเว้าหลายๆทั้งนี้สวบอย่างเดียวอืม
ตัวบ่ได้บ่ถนัด
อ่าเตะนี่พี่น้องห้าวโลดยาวอ่ะอืมผักกรอบๆเย็นๆ
ลอกใต้ท้องมันออกเด้ออันยา
นี่พี่น้องอืม อืม
กินต้องปอกเปลือกก่อนเด้อ
อืม
เนื้อกั้งเราก็สิประมาณนี้เนาะ
อืม อืมเนี่ยเนี่ยบอกแล้วก็ได้ส่ำนี้เนื้อเนื้อกั้งนะพี่น้อง
แต่ว่ามันสิ เนื้อมัน รู้สึกว่าสิแซ่บกว่ากุ้ง แล้วแต่ผู้มัก กินของดิบ ช่วงโควิด
อ๋อ
สีหวั่นๆนี่ล่ะ
อืมนี่คือตัวกั้งเด้อพี่น้องกินกับผัก
อืม
น้ำยำมันก็หลายครับ
เผ็ด เจอลูกโดด
อืมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อนี่พามากินยำกั้งดองบ่น้ำยำไผเฮ็ดคือแซ่บอะเบิ่งหน้าก็รู้ว่าไผเฮ็ดอืม <laughs> อืม
แต่ที่เจอลูกโดด เผ็ดเท่านี้กั้งหนึ่งโต
อ้าวตอนเกรงใจ
อืมอืมอ่ะ
นะอ้าวบ่อยากได้แผ่นหล่อบ่
ได้เลยไม่บังเนี่ย
หน้าแดงอ่องต่อง
ตอนสุดท้าย
ติดคอไอเพราะว่าโควิดอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้แฮ่งแฮ่งระแวงซ้ำ
บ่เป็นหยังดอกเรายังรู้สึกว่าเผ็ดอยู่
เอ้ยนี่พี่น้องลากใส่กับน้ำยำอันนี้โอ้ว่าว่า
ว้า
อืมอืม
เบิดแล้ว
อืมช่วงโควิดนี่
ช่วงโควิดต้องกินประหยัดบ่
อืม
ออกไปไสมาไสก็ยาก
เบิดพี่น้องเกลี้ยงนะพี่น้องเอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมากินยำกั้งให้เบิ่งเนาะช่วงนี้ก็บ่มีเวลาที่มาถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะตอนเราเฮ็ดตอนเฮ็ดน้ำยำเนาะงานหลายขนาดกักตัวเจ้านายก็อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยออกไปข้างนอกข้างใดก็ใส่แมสใส่หน้ากากแหน่ช่วงนี้โควิดระบาดแรงเขตกรุงเทพเฮาแฮ่งเขตคลองเตยซ้ำ
อยู่ใกล้
อยู่ไกลซ้ำไกลเข้ามาเลยเดะอ่าเนาะคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แหละเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสบายดีสวัสดี